สวัสดีครับ ผมอาจารย์นนท์หวนพิชัยสงคราม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการดวงตีแตกครับ รายการที่ ว่าด้วยเรื่องของพลังงานตัวเลขและพลังงานดวงดาว ทางโหราศาสตร์ในแบบที่ รู้ลึก มากกว่าที่คนเคยรู้ ครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะมาทำนายดวงวันที่ 1-2-3 ตุลาคมครับ ก็มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ สำหรับคลิปนี้เอาเป็นเรื่องของที่ต้องระวังตัวกันก่อนนะครับ ระวังตัวระวังภัย ระวังใจระวังอารมณ์ของตัวเองครับ เพราะว่า ตั้งแต่เข้าเดือนตุลาคมเนี่ยมันเป็นเดือนที่ ผมเห็นผังดวงเมืองแล้วนะ มันมีตัวเลขที่รุนแรงที่มันตรีโกณกันอยู่ ถ้าเรามองในชั้นเอกเนี่ยเราจะไม่เห็นเลย ว่ามันตรีโกณกันยังไง แล้วก็มันรุนแรงยังไงส่งผลยังไง ครับ ก็ ผมจะขึ้นผังดวงเอาไว้ให้ดูด้วยนะครับว่า เวลามันตรีโกณมันเป็นยังไง เราจะไม่เห็นเลยจาก ผังชั้นนอกคือชั้นเอก เราจะเห็น เฉพาะในชั้นนวางกับตรียางเท่านั้น แต่ตรียางเนี่ยถ้าไม่พิเศษจริงๆผมจะไม่พูดถึงจะไม่ลงลึก เรามาว่ากันในเรื่องของ นวางที่ประสานกับชั้นเอกชั้นนอก นะครับ ก็ตอนนี้ลัคนาเมืองมันทับด้วยเลข8ใช่ไหม ผมขึ้นผังไว้ให้ดูนะ ทางนี้นะครับ ก็ทับลัคนาเมืองด้วยเลข8ในชั้นเอก แต่นี่มาใน ส่วนของกระดุมพระของเมือง กระดุมพระเนี่ยคือถ้าทั่วไปที่เรารู้จักกันก็คือว่าเป็นเรื่องของตำแหน่งของการเงิน แต่ในทางโหราศาสตร์วิชัยสงคราม มันแปลได้อีกว่ามันเป็นเรื่องของพฤติกรรม การกระทำความชอบไม่ชอบที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราเห็นอยู่แล้วว่าเลขมันแรง30นะครับเป็นเลขปะทะรุนแรง ถ้าเป็นอาวุธนี่ก็คือระเบิด3นี่แปลว่าแก๊สก็ได้3บวก0แปลว่าแก๊สระเบิดก็ได้ แปลว่าการอุดการอั้นก็ได้สำหรับเลข0นะครับเลขมฤตยู ซึ่งเราเห็นไปแล้วกัน ว่า ทาง ต่างประเทศเนี่ยประเทศที่เขา ส่งแก๊สให้กับ ประเทศอื่นเนี่ย เขาอุดเขาอั้นใช่ไหมศูนย์มฤตยูเนี่ยเขาไม่ปล่อยแก๊สให้กับประเทศอื่นๆที่เขามีปัญหากันอยู่ ทีนี้เรามาดูในชั้นนวางเนี่ยมันตรีโกณ เลข1เนี่ยมาแทง30ในชั้นเอก ผมจะพูดประสานกันเลยนะระหว่างชั้นเอกกับ ชั้นนวาง เลขมัน เวลาดูทางพิชัยสงครามเนี่ย ควรดูประสานกัน ทีนี้เอกเนี่ย มัน30พอมาดูในชั้นนวางเนี่ยมัน1แล้วมันตรีโกณกับเลข3ที่ตำแหน่ง อริของเมืองของประเทศ ของโลก นะครับ1บวก3นะครับ ไปตรีโกณกับ09เลข1เลข3เลข9เนี่ย เวลามันจรมาตรีโกณกัน หรือว่ามันร่วมภพเรือนเดียวกันเนี่ย มันแปลว่าเป็นเลขของ อารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรง การปะทะ ความตายการขาดสติอารมณ์วู่วาม ก็ สำหรับเรื่องการใช้รถใช้ถนน ขอให้มีสติระมัดระวังกันครับ เพราะว่าอารมณ์มันจะรุนแรงในช่วงเวลาดังกล่าวนะแล้วมันก็จะขาดสติ ทำให้เราเนี่ย ตัดสินใจผิดพลาดอารมณ์วู่วาม อารมณ์ร้อนหัวร้อนกันที่เราเข้าใจกันนั่นแหละแล้วมันขาดสติแล้วมัน ทำอะไรที่ไม่คาดคิด ลงไป โดยที่เราเองก็ ยั้งตัวก็คือยั้งไม่ทันแล้วครับ มันพลาดไปแล้วแล้วก็จะกลายเป็นคดีความกัน ก็สำหรับเรื่องใช้รถใช้ถนนให้ระวังครับ คนขับรถก็ควรระวัง คนอยู่ข้างถนน คนข้ามถนนก็ต้องระวังตัวเองด้วยเหมือนกัน เพราะว่า ความตายมันไม่มีสัญญาณบอกเหตุหรอกครับ ความตายมันมีแรงดึงดูดของมัน เลข9มันบอกชัดอยู่แล้วครับว่าเป็นเรื่องของความตาย ถ้าจะดูดวงตายก็ดูเลข9 0บวก9แปลว่าจะมีกับดัก มาขวางถนนอยู่ หรือปิดบังไม่ให้คนมองเห็น หรือเห็นแต่ คนประมาท ถ้าคนดวงจะตายเนี่ย คือมันจะมองอะไรไม่เห็นครับ มันจะรู้แต่ว่าฉันจะต้องข้ามถนน ฉันจะหยุดรถตรงนี้ ฉันจะขับแช่ๆช้าๆ แต่ว่า เจ้ากรรมนายเวรมา พุ่งชนทันทีครับ ก็ต้องระวังกัน มีเกณฑ์ที่ว่า รถเกิดเสียหลักอุบัติเหตุแล้วก็ พุ่งออกข้างทาง อาจจะพุ่งเข้าร้านอาหารด้วยก็ได้นะ หรือพุ่งเข้าร้านแก๊ส นะครับอันนี้ก็ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ไปรอดูข่าวเอง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นรายการความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณครับ สำหรับเรื่องความรัก ก็ คนที่เป็นคู่รักกัน ควรตั้งสติมีสติต่อกันเพราะว่า เดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่แรงมากๆมีเลขทำมุมกันแรงๆร้ายๆถ้าเรามองดูชั้นนอกชั้นเอกเนี่ยเราจะไม่เห็นเลย แต่ถ้าเราดูที่ชั้นนวาง ผมขึ้นผังไว้ดูแล้ว เราจะเห็นว่ามัน แรงนะ ทำไมถึงต้องดูนวาง เพราะนวางเป็นพลังชีเป็นชั้นที่ว่าด้วยพลังชีของจักรวาล เรื่องของการดำเนินชีวิตเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของวัฏจักรใช่ไหมครับมันก็เป็นเรื่องของพลังชี ตรงไหนมีเส้นทาง พลังชีจะไหลผ่านไปได้เสมอครับ ให้ทางเล็กแค่ไหนก็ตาม มีช่องมีรูเล็กๆมันพลังชีมันไหลเวียนไปได้หมด แล้วก็ เมื่อกี้ผมบอกเรื่องความรักไปแล้วก็ระวังเรื่องมีปัญหาทะเลาะกัน เตียงหักรักร้าว นะครับ รักแยกแตก หักจากกันเตียงหัก เลข9เลข9แปลว่าที่หลับที่นอนก็ได้เตียงหัก โอเค6 1ก็6บวก1ในชั้นเอก นะครับแล้วมา เราหน้าวางเนี่ยเลข3มาแทน ก็แปลว่า คู่รักเวลาพูดจากันนะระวังระวังหน่อย มะนาวไม่มีน้ำออกไปเอาน้ำตาลหวานๆตั้งสติครับตั้งสติแล้วคุยกัน เวลาพูดจาแรงๆต่อกันก็ เฮ้ย เราเบรกมั่งก็ดี บางทีไม่รู้ตัวเนี่ยสะกิดบอกกันบ้างก็ดีแต่สะกิดบอกกันแล้ว ไม่ใช่โกรธกัน ถ้าดูคลิปนี้อยู่ระงับไว้ก่อนครับตั้งสติ เรื่องมือที่3มืออะไรเนี่ยไม่มีครับ สำหรับเรื่องการงานการเงิน บางคนอาจจะติดขัดบ้าง แต่บางคนก็ขายดีดี สำหรับ ท่านที่มีหน้าร้าน ก็ระวังจะขายดีครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันดีตูมตามนะคือคนจะมากระจุกหน้าร้านเยอะมากกว่าปกติเป็นบางเวลา เท่านั้นเอง เรื่องมีปากมีเสียงเรื่องทะเลาะวิวาท พูดไปแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องการอารมณ์วู่วามขาดสติแล้ว เกิดฆาตกรรมกัน อันนี้ก็ต้องระวังครับ ควรมีสติต่อกันมากๆ 61ยังแปลได้ว่า จะทะเลาะกับแม่ตัวเอง นะครับ แม่ตัวเองแม่ยาย หรือว่าคู่รักทะเลาะกันเนี่ย อันนี้บอกไปแล้ว ที่เพิ่มเติมคือ อะไรนะ แม่ ทะเลาะกับแม่ทะเลาะกับแม่ยาย สำหรับช่วงเวลาที่คุณต้องระวัง นะครับก็มีช่วง มีวันที่1เนี่ย คุณต้องระวังช่วงเวลา 3 โมงเย็นถึง 4 โมงเย็นนะครับ วันที่2เนี่ย ขอโทษที ช่วงเวลาที่2เนี่ยคุณต้องระวัง 3 ทุ่มครึ่ง ถึง 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่ง จริงๆก็3 ทุ่ม ถึงเที่ยงคืนก็ดีครับเผื่อเหลือเพื่อขาดเพราะว่า แต่ละภพเรือนเนี่ย บางทีมันเกี่ยวมันพลังงานมันเกี่ยวแต่ละภพเรือนกันได้ มันเกี่ยว พลังงานที่สถิตเนี่ยมันเกี่ยว ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้อันนี้ต้องระวังครับ วันที่2และวันที่3ก็ให้ระวังตั้งแต่ ตี 4:30 ถึง 7:30 อันนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องตื่นนอน เตรียมตัวออกไปทำงานหรือไปส่งลูก อันนี้ต้องระมัดระวังครับ เป็นช่วงเวลาที่คนจะขับรถเร็วด้วยการตรีโกณ1139หรือ1379นะครับการตรีโกณเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าจะเกิดพลังที่รุนแรงมาก บางทีมันก็ทำลายตัวเอง ครับการทำลายตัวเองก็คือว่าคุณต้องระวังมากๆ สำหรับลัคนาที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ก็มี มีนเมษพฤษภ เมถุนสิงห์กันตุล พิจิกธนูมังกร และกุม จริงๆมันก็ต้องระวังทุกลัคนานะครับการใช้รถใช้ถนนแล้วก็เรื่องการใช้อารมณ์ ครับหัวร้อนขาดสติ สำหรับการงานการเงินก็มีเรื่องที่ต้องแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของ ในลัคนาพิจิก มีเรื่องที่ต้องแก้ปัญหาวุ่นวายไปหมดแล้วก็มี ลัคนาพฤษภ บางทีเรื่องติดขัดบ้างไม่รู้ชีวิตวุ่นวายอะไรนักหนาช่วงนี้นะครับ ลัคนาที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ก็คือมีนพิจิก แล้วก็มังกร ครับโดยเฉพาะมังกรเนี่ย ต้องระวังเรื่องสุขภาพครับ ควรเช็คตับไตหัวใจม้ามปอดให้ดี เพราะว่าอาจจะเจ็บจุกเสียดที่หัวใจ หรือว่ามีอาการแสบร้อนในกระเพาะนะครับกลางอก ครับถ้ามันไปแทงกับพื้นดวงถ้าพื้นดวงหน้าอกมี3กับ7หรือว่า1ด้วยเนี่ย อันนี้ ผมว่า เตรียมแอดมิดครับไปหาหมอครับตรวจสุขภาพประจำปีเลยก็ดีแล้วก็ วันที่4นะครับ วันที่4เท่ากับได้พัก1วัน แล้วเดี๋ยววันที่5มาดูคลิปกันต่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมอาจารย์ดวงโถนวิชัยสงคราม รายงานสถานการณ์ดวง นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นไปยังไงก็คอยติดตามกันให้ดีครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ